สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ปฐมบทเจ้าสัว คนห้าราศีนี้ ตัวแม่โกยทรัพย์ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องราวของคนห้าราศีที่เรียกได้ว่าจะหยิบจะจับอะไรก็ได้เงิน เป็นดวงเศรษฐีชัดๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนห้าราศีที่เรียกได้ว่าช่วงนี้มีดวงเป็นเศรษฐี จะหยิบจะจับอะไรล้วนเป็นเงินเป็นทอง ราศีแรกเลยก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ ชาวราศีเมษช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน หรือว่าโปรเจกต์ใหม่มีเพียบเลยค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภทางด้านการลงทุนและจากต่างแดนด้วยนะคะ สิ่งไหนที่เคยคิดว่ายากก็จะง่ายขึ้น แล้วก็ยังมีโอกาสได้ของที่หายกลับคืนมาด้วยค่ะ ถัดมาราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้มีโชคด้านการเดินทางนะคะ แถมยังมีดวงความมั่นคงทางการเงิน แถมยังมีเกณฑ์ได้เงินมากกว่าหนึ่งช่องทาง แต่ระวังไว้นิดนึงในเรื่องของความขัดแย้งกับหุ้นส่วนที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ด้วยในช่วงนี้ค่ะ ถัดมาราศีที่สามคือท่านที่เกิดในราศีมีน เป็นช่วงแห่งการมูเลยนะคะ มูแล้วจะเฮง แล้วก็ดวงผงาดขึ้นอีกครั้งได้ค่ะ เรียกว่ารีเซ็ตตัวเองแล้วลุยต่อ มีเกณฑ์ว่าจะรวยจากการค้าการขาย แต่หุ้นส่วนหรือบริวารยังไม่ได้ดังใจนักนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีกัน อาจมีเรื่องให้เหนื่อยขึ้นค่ะ แต่จะตามมาด้วยความมั่งคั่งและร่ำรวย ผู้ใหญ่ให้ความเมตตา มีกัลยาณมิตรคอยหนุน ค้าขายก็ดี มีลูกค้าเพียบค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ ดวงเศรษฐีชัดๆเลยค่ะ ยิ่งขอพรจากเทพด้วยเครื่องหอม เปลี่ยนน้ำพระที่บ้าน และเปิดบทสวดให้ทั่วร้าน ออเดอร์และเงินจะเข้าแบบรัวๆเลยนะคะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนห้าราศีที่มีเกณฑ์เป็นตัวแม่ทางด้านโกยทรัพย์โกยสินเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ